เพื่อนคิดว่าจะไม่ได้กินซะแล้ว ดูเลยดูเลยดูเลย อันนี้ดอกใหญ่มากเลยนะจ๊ะ เป็นกระจุกอยู่เลย ดูทีเนี่ย นะ ตรงนี้อีกเพื่อนๆเห็นไหม มาจากเพื่อนๆเนี่ย มองเห็นเห็ดชัดไหม เราใช้แบบกันสั่นอะไรเงี้ย มันจะเห็นเห็ดเล็กมากเลยนะ เดี๋ยวเราใช้อันใหญ่ดีกว่า ไม่งั้นเพื่อนมองเห็นเห็ดแล้วไม่สนุกเลย นะ นี่ มาเลย เก็บข้างถนนนี่แหละจ้ะทุกคน มันอ่อน มันนิ่มมากเลยนะจ๊ะ ได้แค่นี้นี่ ปะ มันนิ่มจ้ะ ก็จะ เด็ด จ้า นี่ทุกคน เห็นไหม คนก็มองอ่ะจ้ะ ทำอะไรเนี่ยคนไทยนี่ <laughs> เพื่อนดูดิ นี่ สีเดียวกับใบไม้เลย โอ้ยนี่ นี่ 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 เพื่อนๆ อู้ย นี่ โอ้มีหญ้า มีอะไรด้วย เดี๋ยวเด้อ มาจ้ะ เก็บในกล้องนะจ๊ะ นี่ไม่ใช่ ไม่ใช่จ้ะ อืม เออเออเออ ไม่ถึงป่าที่จะไปเก็บนะจ๊ะ แต่ว่าเจอข้างทางเอาก่อนจ้ะ ที่แรกนัดพี่เขาจะไปเก็บเห็ด อีกป่าหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวเหมือนคนอื่นเขาแล้วนะจ๊ะ เจอนี้ก็ดีใจแล้วเนี่ย คิดว่าจะไม่ได้กินเห็ดละ นี่ ที่นี่เรียกเห็ด Trattkantareller โลหลายร้อยบาทอยู่จ้ะ ในห้างนะ นี่จ้าเพื่อนๆนี่ นี่จ้าเธอ นี่ มามามา มาจ้านี่เพื่อนๆ ในมือนี่แหละ <laughs> เก็บเห็ดผึ้งก็มีผู้ชมก็บอกว่ามันสั่นไหวเราขออภัยจริงๆนะเพื่อนๆนะ โทรศัพท์เรามันยังไม่ใช่รุ่นกันสั่นนะ ถ้าจะลงทุนเยอะเสียดายตังค์นะจ๊ะ มันได้ไม่กี่สตางค์เราจ้า YouTube เนี่ย เราก็เก็บไว้เห็ดไว้กินไปฝากเพื่อนฝากญาติอะไรเงี้ยจำเพื่อน นะ คือเราอ้วนขึ้นเพื่อนๆ <laughs> แล้วมาใส่เสื้อผ้าหลายตัวอีกนะ เพราะว่ามันหนาวเนาะ มันก็เลยแบบ อึดอัดนะจ๊ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะลงคลิปให้ชมนะจ๊ะ เก็บไปสั่นไปโทรศัพท์รุ่นนี้ใช้ของจีนนะจ๊ะ ไม่กันสั่นจ้ะ <laughs> เห็ดยังไม่ขึ้นเลยเพื่อนๆ หรือว่ามีคนมาเก็บแล้ว เราก็ไม่แน่ใจแต่เพื่อนๆ อันนี้นอน ดูดิ นอนคอไปเลยอะนะ นะ ขาก็ไปแล้วอะทอดไม่ได้แล้วขานิ่มมากมีแต่หนาม เก็บเห็ดนี่ไปทอดกินดีกว่า ทอดไข่กินนะจ๊ะ ขอเก็บเห็ด นี้ละกัน มีเท่านี้ก็เอา มันใช้ได้อยู่นะ เห็ดขาเหลืองอันนี้ไม่ดำนะ เหลืองทั้งต้นเลย ทั้งดอกเลยจ้ะมีในซอกนั่นอีกนะ มันขึ้นอยู่แต่ว่ามันน้อย เอาแค่นี้จ้ะ เพื่อนดูเห็ดมันเพิ่งขึ้นนะจ๊ะ ดูเดโอ้ยนะ น่ากินนะ เห็ดดำขาเหลืองหรือเห็ด Trattkantarell เห็ดฤดูใบไม้ร่วงที่ประเทศสวีเดนนะจ๊ะ ปล่อยให้มันโตอีกหน่อยจ้า ว่าจะไม่เก็บแล้วนะเพื่อนๆเนี่ยเห็ดเนี้ย เห็ด Höstkantarell เนี่ย เห็นดอกแบบนี้แล้วขอเก็บหน่อย โอ้โห นี่ ดูดิ นี่อีก นี่นี่เพื่อนๆคิดว่าจะไม่เก็บแล้ว <laughs> ดูดิ เด็ดเอาเลย มันนิ่มมากเลย นี่ ว่าจะไม่เก็บแล้วเชียว มาเก็บเห็ดฤดูใบไม้ร่วงนะจ๊ะ หรือว่าเห็ด Höstkantarell หรือว่า Trattkantarell นะจ๊ะเพื่อนๆ ปีนี้ไม่รู้จะได้เก็บหรือเปล่านะ จริง ๆ จังๆอะเพราะว่ามันไม่ค่อยเห็นขึ้นเลยจ้ะ เราไปดูหลายที่แล้วมันยังไม่ขึ้นเลยหรือว่ามันจะไม่ขึ้นเราก็ไม่แน่ใจอากาศมันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ ได้แค่นี้นะเหมือนไปเดินออกกำลังกายเลยจ้ะเพื่อนๆ ได้เห็ดหนังไก่นะจ๊ะ เห็ดผึ้งหวานเนี่ยเป็นอย่างนี้เนี่ยนะ น่าจะทำขนมกรุบกรอบได้อีกนะเนี่ย ตอนนี้ให้ลุงฝรั่งทำกินเองนะ แกทำเป็นแล้วสอนแก อันนี้เห็ดเห็ด Trattkantarell นะจ๊ะเพื่อนๆ ภาษาสวีดิชนะ ก็พอได้กินจ้ะเพื่อนๆได้มาสี่อย่างเนาะ ได้เห็ด Trattkantarell หรือว่าเห็ดขาเหลืองเนี่ย อร่อยนะจ๊ะห้าดาว อันนี้อันนี้ก็ห้าดาวจ้ะ อันนี้เห็ดหนังไก่ อันนี้เห็ดบรุนซบหรือว่าเห็ดอ่าเกาลัดสามดาว เห็ดผึ้งนี่ห้าดาวจ้ะเพื่อนๆ ไม่มีแล้วนะ ดูดิ เข้าป่าได้เห็ดมาสี่ห้าดอก หมดแล้วจ้ะ ต่อจากนี้ก็รอละรอเห็ดนี่โต เห็ดเห็ดขาเหลืองนะจ๊ะ ยืนอยู่เลยจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยว นะ เก็บแล้วจ้ะ เก็บเลยนะเธอ นี่นี่นี่ นี่นะ นี่ไงนี่ น่ากินไหม อันนี้จ้าได้ตามนี้เลยเพื่อนๆ <laughs> นี่ไปเก็บเห็ด <laughs> เห็ดไม่มีจริงๆจ้ะเพื่อนๆได้เห็ดผึ้งมาดองเดี๋ยวจะผัดกะเพราจ้ะ